Sleep มันเป็นอย่างไรลูก อ่ะเดี๋ยวนักเรียนเขียนนะนักเรียนก็เขียนเป็นข้อก็ได้ หรือสัญลักษณ์ก็ได้ นอนหลับ พักผ่อนและนอนหลับคำว่า rest ก็คือการพักผ่อน and sleep sleep คือนอนหลับเป็นอย่างไรลูก อ่ะ มาดูอันแรก You should have enough rest and sleep. You should have enough rest and sleep. ความหมายก็คือ คุณควรจะมี มีอะไรลูก enough มี enough sleep enough rest ก็คือมีการพักผ่อนและนอนหลับอย่างเพียงพอคำว่า enough ก็คือเพียงพอ You should have enough rest and sleep. คุณควรมีการพักผ่อนและนอนหลับอย่างเพียงพอ นะ rest แปลว่าการพักผ่อน sleep แปลว่านอนหลับ enough คือเพียงพอ You should have นักเรียนคุณครูไม่ได้บังคับนักเรียน แต่ครูใช้คำว่า should ควรจะเลยนะควรจะนะมันบังคับแกมๆหน่อยว่านักเรียนเป็นนักเรียนนะลูกเป็นเด็กอยู่ the children เป็นเด็กๆ เพราะฉะนั้นต้อง the children should have enough rest and sleep ตัวอย่างที่สอง Everyone needs rest and sleep. ทุกๆคนต้องการพักผ่อนและนอนหลับ เห็นไหมคะ ทุกๆคน everyone needs ต้องการความต้องการ Everyone needs rest and sleep. ทุกๆคนต้องการพักผ่อนและนอนหลับนะต่อไป อะไรคะ Children should have ten hours to sleep every night. ตอนนี้บังคับและ Children should have ten hours to sleep every night. เขาบอกว่าเด็กๆควรจะมีการนอนหลับ นอนหลับกี่ชั่วโมงลูก สิบชั่วโมงนะ ทุกๆคืนนักเรียนต้องนอนหลับประมาณสิบชั่วโมงไหนใครไม่ถึงสิบชั่วโมง แล้วตอนเช้าก็มานั่งง่วงนอนในห้องเรียนไม่ได้นะลูกแปดถึงสิบชั่วโมงใช่ไหมลูก อ่านะคุณครูให้สิบเลยนะอย่าไปนอนดึกลูกไม่ดีเสาร์อาทิตย์ยังค่อยช่วยนักเรียนยังตื่นสายได้นะคะ Children should have ten hours to sleep every night.
Children should have ten hours. S O U R hour เราไม่ออกเสียงตัว H ตัวหน้าจำไม่รู้นะ ออกเสียง hour นะ หลาย ๆ ชั่วโมงก็เป็น hours เติม s ด้วยนะคะ Children should have ten hours to sleep every night. ทุกๆคืน เด็กๆควรจะมีการนอนหลับประมาณสักสิบชั่วโมงนะคะ อันนี้ เพราะนั้นนักเรียนก็ copy on your notebook. uh, when you go home, you practice reading again. จดบันทึกไว้กลับไปบ้านไปฝึกอ่านอีกครั้งหนึ่ง พรุ่งนี้มาตอบคุณครูแจ้วเลย เพราะวันนี้สอนไปแล้ว พรุ่งนี้มาตอบถามปุ๊บตอบได้เลย สอบปุ๊บทำได้เลยนะคะอ่ะต่อไปได้และนอนหลับและพักผ่อน หรือพักผ่อนและนอนหลับ rest ได้แล้วนะคะ ต่อไป next, have you finished? Yes or no? Yes. Okay นะ ได้แล้วนะคะอ่ะต่อไป next มาดูอย่างที่สอง cleanliness ความหมายคืออะไรลูก ความความอะไรลูก ความสะอาดนั่นเอง ความสะอาดทำอะไรลูก We should keep our bodies clean. คุณควรจะดูแลร่างกายของไม่ได้คุณและพวกเราและพวกเรา พวกเราควรดูแลร่างกายพวกเราให้สะอาด เอ๊ะร่างกายคำว่า body คุณครูเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es เพราะร่างกายของพวกเราหลาย ๆ คนก็มีหลายร่างกายใช่ไหมลูก เป็นพหูพจน์แล้วเป็น plural มาจากคำว่า B O D Y คำนี้นะคะ ติดเส้นใต้เลยอาจจะเขียนวงเล็บไปว่า มาจากคำว่า B O D Y ถ้าคุณครูถามเอ๊ะคำนี้มาจากคำว่าอะไรเนี่ยได้ตอบได้ เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es คำว่า bodies นะจาก body my body your body เป็น our bodies ควรจะดูแลคำว่า keep ดูแลรักษาร่างกายของพวกเราให้สะอาดนะคะนั่นในเขียนคำวงเล็บไว้นะลูกได้รู้มาจากคำว่าอะไรอ่ะต่อไปคำนี้ก็สำคัญ cleanliness ความสะอาด prevents ทำไมลูก prevents อ่ะพร้อมกัน prevents prevents หมายถึงการป้องกันนะเรื่องความสะอาดจะต้องป้องกันอะไรลูก the growth of bacteria ป้องกันความเจริญเติบโตของของแบคทีเรีย and other germs แล้วก็เชื้อโรคหรือจุลินทรีย์ต่างๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมความสะอาดนะคะ Cleanliness prevents the growth of bacteria and other germs.
คำว่า growth G R O W T H growth หมายถึงความเจริญเติบโต of bacteria ไม่รู้จักแบคทีเรียไหมลูก ก็คือเป็นอะไรนั่นเอง เป็นก็คือแบคทีเรียเออตอบดีมากเลย ก็เป็นพวกเชื้อโรคต่างๆ and other germs germs หมายถึงอะไร เป็นพวกเชื้อโรคหรือจุลินทรีย์ต่างๆ ใช่ไหมลูก เรียนวิทยาศาสตร์ยังวันนี้มาสอดแทรกวิทยาศาสตร์อีกแล้ว ใช่ไหม you study science ใช่ไหมลูก ทั้ง uh, a health education สุขศึกษา and science แล้วก็วิทยาศาสตร์ด้วยเห็นไหมคะ นักเรียนสามารถไปตอบคุณครูวิทยาศาสตร์ได้เลย Cleanliness prevents prevents หมายถึงความป้องกัน การป้องกัน Cleanliness prevents the growth of bacteria and other germs. ความสะอาด ความสะอาดเท่านั้นที่จะป้องกันอะไรลูก ความเจริญการเจริญเติบโตของแบคทีเรียแล้วก็จุลินทรีย์เชื้อโรคต่างๆ อื่นๆอีกมากมาย ใช่ไหมลูก แต่ถ้านักเรียนไม่รักษาความสะอาด สิ่งเหล่านี้มันจะไหมลูกผุดขึ้นมาเลยเต็มร่างกายนักเรียนเลย จริงไหม จริงไหมจ้าหนูจ๋า จริงนะคะธนพัฒน์บอกจริงนะอ่ะพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง We should keep our bodies clean. We should Again, again, together, let's read. เรามาฝึกอ่านกันนะคะ We should keep our bodies clean. Cleanliness prevents the growth of bacteria and other germs. Cleanliness prevents the growth of bacteria and other germs. Prevents หมายถึงอะไรลูก การป้องกัน The growth growth หมายถึงอะไรลูก การเจริญเติบโต of bacteria ของแบคทีเรีย แล้วก็จุลินทรีย์เชื้อโรคต่างๆ อันนี้ได้นะคะ อ่ะ ต่อไป ต่อไปนะ มาดูคำว่าอะไรลูก อ่ะ พร้อมกัน Medical check up ก็คือการตรวจสุขภาพนั่นเองนั่นเองนะ medical check up คือการตรวจสุขภาพ อ่ะ พร้อมกัน We should have a check up with doctors every year. คุณควรจะตรวจสุขภาพกับคุณหมอทุกๆปี ถึงว่านักเรียนไม่เป็นอะไร นักเรียนไม่รู้ว่ามีเชื้อโรคในร่างกายหรือเปล่า มันอาจจะผุดมาตอนหลัง เราควรให้คุณหมอตรวจสุขภาพทุกๆปีนะคะ We should I'm sorry you should have a checkup with doctors every year นะคะ ไปดูนะคะ อาจจะมีไอนิดหน่อยก็ต้องไปให้คุณหมอดู อย่าซื้อยาทานเองนะคะ ต่อไปอีก next อ่า We should take care our health พวกเราควรจะดูแลสุขภาพของพวกเรา นะคะ อย่าดื่มน้ำเย็นมาก อะไรลูกนอนหลับอย่างเพียงพอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้ง อาบน้ำอย่างน้อยวันละสองครั้ง อะไรอีก ซักเสื้อผ้าให้สะอาด จะมาทานอาหารที่มีประโยชน์ รวมในข้อนี้หมดเลย We should take care our health ถ้าคุณครูให้คำนี้มา ลองหาคำจำกัดความคำนี้สิ ออกเป็น mind mapping ทำได้ไหมลูก ได้ เราควรจะดูแล ร่างกายของพวกเรา นะคะ ดูแลอย่างไร เพราะฉะนั้นนักเรียนก็หาคำจำกัดความให้เราเยอะเลย ให้คุณครูเยอะแยะ เต็มไปหมดเลยคำนี้อาจได้นะคะ We should have a check up with doctors every year. อย่าลืมตรวจข้างกลางกายกับคุณหมอทุกๆปี We should take care our health. ดูแล ร่างกายของพวกเราทำอย่างไร อ๋อ body clean ร่างกายสะอาด good food อาหารที่ดี โอ้มากมายเลย exercise ออกกำลังกายต่างๆ อยู่ในรวมในข้อนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ ต่อไป อีกข้อหนึ่งก็คือ exercise again exercise exercise คือการออกกำลังกายมีประโยชน์อย่างไรลูก มีประโยชน์อย่างไรลูก ให้ร่างกายแข็งแรงอย่างเดียวเหรอ ทำให้ทำให้เลือดมันทำไมลูก ไหลเวียน มันไหลเวียนทั่วร่างกายแล้วไหลเวียนมายังไหนด้วยของนักเรียน สมองนักเรียนด้วย อ่ะ มันตรงกับข้อนี้เลย อ่ะ พร้อมกัน exercise makes blood move around the body and to the brain. อีกครั้งหนึ่ง exercise makes blood move around the body and to the brain. อ่า คุณครูบอกว่าการออกกำลังกายทำให้ทำไม blood อะไรลูก เลือด ทำไมคะ หมุนเวียนรอบๆอะไรเลย the body ร่างกายและยังไปที่ไหนอีก to the brain ไปที่สมองด้วย เห็นไหมคะ เนี่ยความจำกัดความนักเรียนเอาไปตอบในวิชาอะไรได้เลยลูก เวลานักเรียนเรียน health education สุขศึกษา ได้เลย science วิทยาศาสตร์ก็ได้ Exercise makes blood blood หมายถึงเลือด B L O O D blood นะ Exercise makes blood move move หมายถึงเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนย้าย move around มันจะไหลเวียนนะความหมายถึงครูความหมายของครูคือเลือดไหลเวียนไปทั่วอะไรลูก ร่างกาย the body and to the brains แล้วก็ยังไปยังสมองของนักเรียนด้วยเวลานักเรียนมาเรียนกับคุณครูเนี่ยนักเรียนก็สมองแจ่มใสกระปรี้กระเปร่า เพราะว่าเลือดนักเรียนไหลเวียนดี นักเรียนไม่ได้เอาแต่นอนอย่างเดียว นั่งเล่นเกมอยู่กับที่ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ต้อง exercise ด้วยนะคะ อ่ะ ต่อไป อีกครั้งหนึ่ง exercise keeps the body
Keep the body
strong and healthy.
strong.
Good. การออกกำลังกายก็จะรักษาหรือดูแล ร่างกายให้ strong แข็งแรงและสุขภาพดี เห็นไหมคะ Exercise keeps the body strong and healthy นะคะ การออกกำลังกายก็จะดูแล รักษาร่างกายให้แข็งแรงและสุขภาพดี ใครไม่รู้ความหมายเขียนไม่ได้เลยลูก เขียนเป็นคำศัพท์ก็ได้ แล้วเวลานักเรียนก็รู้ความหมายคำนี้ก็ไม่ต้องเขียน คำไหนที่ไม่รู้ความหมาย เขียนไปนั่นแหละจะได้สามารถแปลความหมายได้ทั้งประโยคอ่ะเพราะฉะนั้นคุณครูก็อยากจะเน้นว่า you should exercise every day. Again, you should exercise every day. คุณควรจะออกกำลังกายทุกๆวัน อย่าลืมนะ ออกกำลังกายทุกๆวันนะ You should exercise every day. คุณควรจะออกกำลังกายทุกๆวันนะคะ You should exercise every day นักเรียนคำว่า every day นักเรียนเขียนห่างกันหน่อยนะคะ คุณครูติดมากเกินไป every day ที่ครูจำกัด day every แล้วก็ day ห่างกันนิดหนึ่งนะคะ คุณควรจะออกกำลังกายทุกๆวัน อ่ะ อีกหนึ่งหัวข้อนะ อีกหนึ่งหัวข้อ ในเรื่องคำว่า nutrients คือสารอาหารนะคะหนึ่งหัวข้อสารอาหาร วันนี้มีการบ้านในเรื่องสารอาหารด้วยนะคะอ่ะมาดูคำว่า nutrients สารอาหาร nutrients สารอาหารก็คืออ่ะพร้อมกัน You should eat good food to be healthy. You should eat good food to be healthy. คุณควรจะรับประทานอาหารที่ดี เพื่อสุขภาพที่ดี ได้แล้วนะคะอ่ะอาหารที่ดีมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดู โอ้ คุณครูให้ The six nutrients ก็มีสารอาหาร หก อย่างของคุณครูมี R proteins อะไรลูก proteins คืออะไร ก็คือโปรตีนนั่นเอง Carbohydrates ก็คือคาร์โบไฮเดรต Fat and oil ทราบไหมคืออะไรลูก
น้ำมัน
ไขมัน วิตามิน I'm sorry vitamins vitamins ก็คือวิตามิน minerals ก็คือเกลือแร่ and water ขาดไม่ได้คือน้ำอ่ะมีอะไรบ้างนะคะ The six nutrients ก็คือสารอาหาร หก อย่าง are proteins proteins ก็คือโปรตีน carbohydrates ก็คือคาร์โบไฮเดรตนั่นเอง fat and oil ก็คือไขมันนั่นเองเขียนไปเลยเลยนะคะ vitamins ก็คือวิตามินของนักเรียน minerals ก็คือเกลือแร่ and water น้ำ เอาละค่ะ วันนี้คุณครูให้การบ้านนักเรียนไป อ่ะเขียนตรงนี้เสร็จก่อน The six nutrients are proteins, carbohydrates, fat and oil, vitamins, minerals and water นะคะ เดี๋ยวฝากการบ้านนิดนึง ตรงนี้เสร็จยังลูก อ่ะนะ เดี๋ยวเราตรงนี้หนึ่งฝากการบ้านว่า นักเรียนเขียนกรุ๊ปเดี๋ยวนักเรียนเขียนแค่การบ้านให้รู้ว่าทำอะไร แล้วก็เอาตรงนี้ลงมาเอาไปเขียน mind mapping หรือทำเป็นกลุ่มคำก็ได้แล้วแต่ วันนี้ให้เต็มที่อ้าวโอเค Have you finished? Yes or no? อ่ะแป๊บเดียว Yes อ่ะคุณครูดูตรงนี้เสร็จแล้วก็แสดงว่าเสร็จแล้วนะคะอ่ะไปดูการบ้าน การบ้านคืออะไร Homework find five groups of food ก็คือให้ไปหาสารอาหารกลุ่มของอาหารมาว่ามันอยู่ตรงกับอะไรบ้าง มีคาร์โบไฮเดรต มีโปรตีน มี fat and oil มี minerals มีวิตามิน เอาจากที่จดตะกี้เนี่ย เอามาทั้งหมด ห้า อย่างนะไม่ต้อง ห้า อย่าง ไปหาอะไรมาลูก สารอาหารมาเป็นกลุ่มเลย อาจจะมา mapping เป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มให้คุณครูทำในลูกเอออะไรทำในไหนคะ เอ สี่ ทำในกระดาษ เอ สี่ นะคะทำในกระดาษ เอ สี่ เขียนไว้ได้ เขียนไว้เลยให้ดูก่อนว่าทำในกระดาษ เอ สี่ Find five groups of food ได้อย่างลูก โอ้ หมดเวลาแล้ว It's time to go now หมดเวลาที่คุณครูจะต้องไปแล้ว ตอนนี้วิชาต่อไปจ่อเข้ามาแล้วนะคะ ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวนักเรียนหาอะไรลูก หาคำในนั้นได้อ่ะ วิชาต่อไป เพราะฉะนั้นกล่าวลาพร้อมกันเลยค่ะ Bye bye, see you again with us on next time. We